เจริญพรค่ะคุณโยม วันนี้วันดี เช้านี้ตื่นมาอารมณ์เป็นยังไงบ้างลูก ตรวจใจดูหรือยัง ว่าตื่นมารู้สึกว่าใจไปภพภูมิไหน ถ้ายังไม่มั่นใจ เราก็กลับมาเจริญภาวนานะลูกนะ ภาวนาทีๆ เดี๋ยวสติตื่นสมาธิตั้งมั่น ปัญญาแจ่มใส เราก็จะยิ้มออกเลยว่า เมื่อสักครู่นี้เราไปแวะภพภูมิไหนมา ประโยชน์ของการเจริญภาวนา ทำให้เราเป็นผู้มีสติตื่น ไม่ถูกนิวรณ์ครอบงำได้ง่าย สอง ประโยชน์ของการเจริญภาวนา เมื่อสติตื่นแล้ว สติก็จะเป็นรั้วกันภัย คุ้มครองใจไม่ให้ไหลไปส่งออก เมื่อใจที่มีรั้วกันภัยดี ใจก็จะอยู่กับปัจจุบันได้ดี เรียกว่าใจก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อสติสมาธิตั้งมั่นมีกำลังดี ปัญญาญาณก็จะปรากฏขึ้นเหมือนดอกบัว เป็นระยะระยะ ก็คือปัญญาที่โผล่ขึ้นมาสอนใจเรา ให้เรารู้จักสิ่งที่ควรและสิ่งที่ไม่ควร ปัญญาอบรมใจเพราะอาศัยรากฐานของการเจริญภาวนา บุคคลที่ขาดความเพียรในการเจริญภาวนา ก็ไม่ผิดอะไรกับคนป่วยทางใจ ภูมิคุ้มกันไม่มี แต่บุคคลที่เจริญภาวนาได้ดี และเจริญอยู่เป็นนิจภูมิคุ้มกันดี ก็จะเหมือนกับผู้ที่สุขภาพจิตดี เราก็จะสามารถที่จะชี้นำชีวิตตัวเองได้ เพราะการเจริญภาวนาทำให้ใจของเราตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เมื่อมีภัยมาถึงตัว จิตก็ไม่หวั่นไหว จิตที่เจริญภาวนาไว้ดีบุคคลนั้นแล เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว แม่ก็หวังว่าลูกๆที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็อย่าประมาทนะลูกนะเพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้ขอให้ลูกเจริญภาวนาไว้อย่างน้อยลูกก็รักษาอริยทรัพย์ภายในของลูกได้เจริญพรนะคะคุณโยม